มีการไม่นิ่งครับ
ตอนนี้มัน
ตอนนี้อยู่ที่เป้าหมาย 2,488 เป้าครับ ต่อไปครับ อันนี้เป็นผลการปิดล้อมในห่วงหลังจากที่การดำเนินการของทุกหน่วย หลังจากการปิดล้อมในครั้งที่แล้วนะครับ ตั้งแต่ 1 พฤษภาคมจนถึง 6 มิถุนายนตอนนี้นะครับ มี ในการดำเนินการต่อเนื่องนะครับ ของทุกหน่วย มีการดำเนินการเป้าหมายปิดล้อม 5,153 เป้าหมาย 1,251 เครือข่าย สารอนุมัติหมายจับ 235 หมายจับ ในภาพรวมสามารถจับกุมคดียาเสพติด 1,603 เป้า
ปิดล้อม1 เดือนใช่ไหมพี่
ครับผมหลังจากที่มีการเป็นภาพการดำเนินการของทุกหน่วยที่มีการปิดล้อม ตั้งแต่ 8 ถึง 6 มิถุนายนครับเมื่อก่อนหน้าที่ผมรายงานเป็นเฉพาะของวันที่ 6
อันนี้เราเป็นครั้งๆหรือว่าต่างหน่วยตามหน่วยตามทีมกันทยอยกันมา
เป็นการที่หน่วยดำเนินการการต่อเนื่องกันมาในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกหน่วยที่ครับ
ย้อนมาทำไมนี้มันเป็น น้ำหนักได้ไหม
มันเป็นเสื้อผ้าแหละ
ผ่าดูดิว่ามันไม่หนักกันนะ ผ่าเลยแล้ว ไปรถนั่งข้างนี่ ที่ก็จับภาพเอาดึงออกไปข้างมา
เอากล่องข้างหน้าหน่อยแล้วเปิดอยู่ข้างหลังกล่อง
ไม่ผ่าข้างบนดิ
มันได้เหมือนเดิมแหละแบบนี้มันมีเสื้อผ้าอยู่
มันมีกล่อง 200,000ก็ประมาณ27 กิโล แต่มันหนักเลยปกติผ้ามันไม่หนัก
ใช่ใช่ใช่ มีเฮ้ยยัง
อย่าบ้า
เนี่ยอย่าบ้า
อย่าบ้าหรือไอ้
อย่าบ้า
100,000เนี่ย รับผลเพิ่มนะ100,000 100,000ประมาณ100,000
แกะดู
เอายกออกไปนี่ทีไร เองถ่ายช็อตเนี่ยถ่ายยาวไปนั้นถ่ายได้50 ปี
เก็บไปได้หาสามเจ็ด
ของไอ้ แรงไปไหนแล้วครับที่เหลือต้องตรงนี้ต่อ
มันวางอยู่ตรงไหนตรงที่เห็นครั้งแรกเอาไว้เป็นรายงานสืบสวนนะครับ
ไม่หนูถ่ายไว้แล้วหนูถ่ายไว้แล้ว
อันนี้มีอะไรไหมเปิดดูเลยก็ได้
ไม่มีเป็นขยะเลย
ประตูเปิดได้นะครับ
ลังเต็มเลยเอานี่จีเราอยู่ข้างใน
เดี๋ยว
ช้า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 ในลัง
พี่พูดไปครับโอเคครับผม บัลลังก์ไปบัลลังก์ไว้ได้ โอ้เต็มเลย
ลังอยู่นี่ลังอยู่นี่
ของการปิดล้อมต่างๆก็คงทำทุกเดือนนะครับทำอย่างต่อเนื่อง นะครับก็นำเรียนนี้ครับในส่วนสกัดกั้น นะก็ดำเนินการนะครับวันนี้ก็เป็นผลการดำเนินงานของการสกัดกั้นนะครับซึ่งไม่สามารถทำให้ลงยาเสพติดลงสู่ชุมชนได้ ในส่วนที่2คือการปิดล้อมในชุมชนเองนะครับเป็นการจับผู้ค้ารายย่อยรายกลางหรือการยึดทรัพย์รายย่อยรายกลางก็ทำควบคู่กันไปนะครับวันนี้ก็ได้ถามคำถามไปที่ผู้กำกับทุกสถานีที่ไม่ได้มีการปิดล้อม ร่วมกับคนภาคอื่นนะครับว่าก็ขับเคลื่อนวันนี้มีถึง 2,488 จุดนะครับเรามี 1,484 สถานีนะก็สถานีแล้วเนี่ยสถานีนั้นก็ขับเคลื่อน นะครับแต่บางสถานีอาจจะ ตรวจค้นเยอะหน่อยนะครับบางสถานีอาจจะยังไม่ได้ตรวจค้นหรือว่า ช่วงเวลาเป้าหมายยังไม่อยู่ในที่พักก็ ทุกส่วนขับเคลื่อนหมดนะครับ อย่างนี้ผมก็บอกว่ามันเป็นการจับกุมรายย่อยที่พี่น้องประชาชนเห็นการทำงานจริงๆนะครับ ก็เรียนนี้ครับ
ล็อตใหญ่ๆมากเลยตามแนวชายแดนนะคะ อันนี้เราอยากจะให้แบบว่ามีการมียุทธวิธีอะไรยังไงให้ติดตามจับกุมล็อตใหญ่ๆอย่างนี้ได้
เรียนอย่างนี้ครับก็ถ้าเราบอกว่า 100% ไม่ได้ผลิตในประเทศเรา นะครับผู้ต้องหาที่จะนำเข้านะครับ ที่ทหารก็อยู่ด้วยนะครับปปสก็อยู่ด้วยเขาจับกุมที่แนวชายแดนได้ก็เยอะที่เข้าไม่ได้นะครับในส่วนที่เล็ดลอดมาได้ในวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนเห็นนะก็เป็นกองสกัดกั้นนั่นแหละครับมีปส3ส่วนหนึ่งก็ได้ที่เชียงใหม่ นะครับก็ยังผมว่ายังไม่ลงถึงพื้นที่นะครับก็ต้องชมเชยนะครับในประเด็นนี้แต่เราโอเคครับเรื่องนโยบายการผลิตที่อยู่นอกประเทศก็คงต้องไปว่ากันในส่วนของเรื่องนโยบายใหญ่ในส่วนของตำรวจเราเนี่ย ทั้งพี่น้องทหารนะครับที่อยู่ชายแดนในการสกัดกั้นก็จับได้เยอะผมก็ติดตามรายงานตลอดนะครับเข้ามาวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนก็เห็นด้วยกันว่าเป็นกองสกัดกั้นจาก3คดีนะครับถึงแม้จะเป็นปส3ก็ได้ที่เชียงใหม่ยังไม่ลงถึงพื้นที่เลยในพื้นที่ก็จับได้ในพื้นที่ผมมองว่าอย่างน้อยจะได้ผู้หาเยอะขึ้นนะครับก็นำเรียน